สวัสดีครับ มาพบกับรายการ ttg นะ วันนี้เราอยู่กับเกม pokemon emareld นะฮะ part ที่ สิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับ และผมก็ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กลับมาในครั้งหลังจากที่ม่องไปสองตัวนะ นี่นะ ผมเล่นยังจำได้อะนี่เก็บของตรงนี้นะ จะได้คล้ายๆชื่อสบู่โปรเทคมา โอเค มานี้ดำน้ำไหมฮะ ไม่ต้องกลัวฮะ โอเค มาทางนี้นะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเจอหินเก็บฮะ เล่นตามผมมาแล้วคุณจะไปถึงให้เร็วที่สุด เอ้ย จะไปถึงเร็วมาก เดี๋ยวเทรนเนอร์ตรงนี้ผมค่อยมาสู้แล้วกัน กูลืมใช้แม็กรีวิวอีกแล้ว โอ้ช้าจริงๆเลย ขอคัดคลิปอีกรอบนะฮะ โอเค กลับมาอีกครั้ง นี่นะ ขึ้นมาเก็บ อุ๊ เผลอกดสตาร์ท โทษที นี่นะ ให้ลงมาทางนี้เรื่อยๆ แล้วก็จะ แหม นี่นะโปเกโปเกวีก็จะส่งมานะฮะ แล้วก็ไปทำตามใต้น้ำ เกี่ยวไหมเนี่ย ต้องไปทางโน้น ข้อ ต้องมาทางนี้ เออ อยากเจอ pokemon โบราณจังเลย นี่นะ ตรงนี้นะ เอาเก็บของได้ อยากเจอ pokemon โบราณนะ จะได้ไปเปิดถ้ำในจีอาร์ในจีล็อกในจีสตีล เราลืม เราลืมไปนะว่าใช้แม็กรีฟิลอยู่ นี่นะฮะ ถึง ถ้า ถ้าใครใช้สูตรโกงไปหาแลคคูซ่าก่อนนะฮะ จะเป็นแบบฉากนี้นะ ฉากนี้เสร็จก็แลคคูซ่าก็จะปรากฏตัว ชนกัน มาเจอกูไหมสัตว์ มาสิ ลากไปมั่วเลยกู โอเค ผมจะขอรักษามอนโปเกแป๊บหนึ่งนะฮะ ใน pokemon ก็ยังเสียงเหมือนเดิมนะฮะ ไฟ ไฟดงไฟดับไม่มีอะ โอเค ไปกันเลย ไปหาสตีเฟนนะฮะ ผมขอเรียกมันสตีเฟนนะฮะ จะเรียกถูกหรือผิดก็ช่างผมครับ โอเค สตีเฟนเขาก็จะพาเราไปหาคนคนหนึ่งนะฮะ มันเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่ง ไม่ใช่แล้วครับ โอเค มาหาคนนี้นะ คุยไป คุยไปนะ มันจะมีคำถามอยู่สามคำถาม แล้วเราก็ต้องออกไปหาลาคูซี่ เอ้ย ลาคูซ่านะฮะ ลาคูซ่า ไม่ใช่อะ ต้องตอบอัน เอ๊ะ ต้องตอบอันที่สามนะฮะ แล้วเขาก็จะหายไปนะ ไปโผล่ที่ตรงนั้นพอดีนะ แจ๊ ผมจะใช้สูตรโกงวาร์ปไปเลยก็ได้นะ ไม่ว่านะ <laughs> แหม เออจังเลย วาร์ปมานี่เลย เนี่ย อยากให้สายน้ำมันเป็นอย่างนี้ตลอดจังเลย อ๋อ นักรีวิว มันน่าจะถึง ลากูซ่าก่อนนะ น่าจะใช่ ท่านี้เป็นท่าที่อ่อนที่สุดแล้วเนี่ย บอดี้สแลมนะ เป็นท่าของพี่ตูนนะครับ ถุย ไม่ใช่ครับ ไอบอลเหรอ เอิร์ธเควกเลย เอิร์ธเควกเหมือนกันเนี่ย โอเค เลเวลสี่สิบสองแล้วนะฮะ เราจะให้ตัวนี้เลเวลหกสิบห้า ถ้าตัวนี้ไม่หกห้า ตัวอื่นก็ไม่ได้อัพนะฮะ ผมชักจะคิดออกแล้วว่าซุปเบ็ดขั้นสุดยอดมันจะได้มาจากที่ไหนนะเนี่ย มันไม่ได้หรอกครับ Earthquake โอเคนะฮะ ก็จะให้เพื่อนผมมาอยู่ด้วยแหละ แต่เพื่อนมันเล่นเกมอยู่ ก็เลยมัน มันไอเนี้ย เหมือน เหมือนมันจะเป็นไอเนี้ย เกมอะไรวะ Love Bit เออ ผมก็จะ cast เกมนั้นอยู่พอดีอะ แต่พอดีมันยังโหลด patch ไม่เสร็จ คุณเชื่อไหมผมโหลดตั้งแต่กี่โมงรู้ไหม คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย ผมโหลดตั้งแต่ บ่ายสามครึ่ง ตอนนี้มันห้าทุ่ม แพทมันยังไม่เสร็จ โหดไหมล่ะครับ อือหือ หันมาเจอกูดี ไม่ไหวละ Earthquake เลย มั่นใจฮะว่ายิมแปดต้อง pokemon เลเวลประมาณ ห้า ไม่ใช่ห้าสิบดี หกสิบ ห้าสิบถึงหกสิบนะ เยโตเยโตเยโตอ๋อ ไหน Earthquake เลย Earthquake ใส่ปลาบูเลย ตรงนี้เราก็ไปได้นะตามจริงเนี่ย อ่ะทำไมพี่ไม่ไปล่ะ กูไป save ที่เมืองก่อนสิครับ มึงจะให้กูว่ายมาบ่อยๆหรือไง หรือสามอะ อยากซื้อลูกอมอัพเวลจริงๆเลย ตามจริงผมใช้สูตรซื้อก็ได้นะถ้าผู้ชมไม่ว่าเนี่ย คุยกับอีนี่มั้ง ไม่ใช่ข้าวเซ็นเตอร์ฮะ ทำไมแถวนี้มันไม่เนี่ย ไม่มีฝนเลย เดี๋ยวแป๊บนะ เออ หมดก็หมดไปสิครับ โอเคนะ เราจะไปกันเลยนะ ไปหา ไปหาลักคูซ่านะฮะ แล้วกูจะเจอเทรนเนอร์ทำไม ไม่ไหวแล้ว จัดการคนละตัวไปเลย ไอบีม วิงแอคแท็ก ไอวิงแอคแท็กเปิดก่อนนะ แล้วค่อยไอบีมนะ โอ้ย เอิร์ธเควก แอล เอส เรียบร้อยฮะ ประสาน ประสานใจกันได้โหดมากๆ โอเค นี่นะ แล้วเขาก็จะเดินมาหาเราฮะ โอเค แล้วกุซ่าเขากำลังกดเกลี้ยวอยู่นะฮะ มัวแต่เคร่งเครียดกับหุ้นที่เพิ่มขึ้นนะฮะ ถุย ให้กูเดินตรงไปก็ถึงเมืองแล้ว โอ้หินเหินจะขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ เออ รีวิวหมดอะไรดีแล้ว โอเคนะฮะ อาจจะได้เห็นฉากจบกันเลยทีเดียว เขาบอกให้บิน ได้เลยนะฮะ นี่นะ ถ้าใครไปหาลากุซ่ามาก่อน ที่จะมาถึงฉากนี้นะ ก็จะเป็นฉากแบบนี้ต่อเลยนะฮะ ลากุซ่าก็จะบินมานะ นี่ บินมากับเพลงอันสง่าผ่าเผย นี่แล้วเทพก็จะได้จุติลงมานะฮะ พร้อมกับปากอันแดงฉาน <laughs> นี่นะครับ โอเค เขาก็ลงมานะฮะ ส่งเสียง พวกมึงหยุดแซ่ โอ้ยเหี้ย คนใหญ่มาไอ้สัตว์เอ้ย โอ้อะไรวะ โอเคนะ แล้วลากุซ่าก็จะไปนะฮะ โอเค เราก็จะไป หาแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้ เออ มันก็จะชกเราไปนะ มันก็จะให้ เอ็ม เจ็ด เรามานะ แล้วเขาก็จะ คนนี้คือ คนเทพ เทพแห่งลีกนะฮะ โอเค ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ